สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รูปตัวตลกหนังตะลุงตัวนี้ชื่อว่าไอ้หลำ หรือที่หลายคนเรียกว่าตาหลำ หนังพร้อมน้อยตะลุงสากลเป็นผู้ที่คิดค้นนำมาใช้เป็นตัวประกอบหนังตะลุงคู่กับยอดทองสมัยที่หนังพร้อมน้อยยังใช้นามว่าหนังพร้อมน้อยอัศวินดอเด็ก หนังพร้อมน้อยได้ไปพบรูปนี้จากหนังพัวปากสะมาแกะสลักไว้นะครับ แล้วก็ถามถึงที่จะเอามาทำเป็นตัวตลก ก็เลยได้เอาตัวตลกหนังตะลุงตัวนี้มาให้แสดงคู่กับยอดทองนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ทำตัวตลกไอ้หลำขึ้นจากฝีมือช่างหลายๆ คนด้วยกัน อย่างเช่นหนังอิ่ม บางแก้ว หรือครูอิ่มนะครับ หรือช่างลาบนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นช่างเล็กนะครับ หอศิลป์หนังตะลุงเป็นผู้แกะสลักเป็นรูปตัวตลกไอ้หลำนะครับ ลักษณะของไอ้หลำก็เป็นตัวใหญ่หัวเล็กอย่างที่เห็นเนี่ยครับ แต่ก็ไม่มีหนังอื่นใดไปแสดงให้ดังได้เท่ากับหนังพร้อมน้อยนะครับ ดังนั้นก็ประวัติของตาหลำก็ถ้าหากว่าท่านที่ฟังรายการนี้อยู่ได้ทราบข่าวยังไงก็ช่วยกันแนะนำด้วยกันแล้วกัน สำหรับวันนี้ก่อนจากกันขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ